อ่าอันนี้จะเป็นวิธีการต่อ ClipX เข้ากับตัว load cell นะครับ ซึ่งโมเดล load cell ที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นตัว S-Type นะครับ โมเดล เอส ทู เอ็ม Capacity ห้าร้อย นิวตันนะครับ แล้วก็ Sensitivity ที่ สอง มิลลิโวลต์ per โวลต์นะครับ ซึ่งวิธีต่อเราก็จะเอาไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เข้าตัว ClipX นะครับ ในตัวด้านข้างของ Amplify ก็จะบอกอยู่ว่า รับ Supply แบบไหนนะครับ ทีนี้การเชื่อมต่อเราก็จะเชื่อมต่อผ่านสาย แลน ที่เป็น อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ เข้ากับโน้ตบุ๊ก ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเรามี ClipX หลายตัวนะครับ เราสามารถนำตัว ClipX เนี่ยครับต่อเข้ากับตัววงแลนของเราแล้วก็ fix ตัว ไอ พี address ให้มันได้นะครับ วิธีจะเข้าไป Setup ตัว ClipX ก็เข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์อันไหนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเรามี ClipX หลายตัวเราสามารถใส่ ไอ พี ของตัว ClipX เข้าไปได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดเราไม่ได้ต่อตัว ClipX เข้ากับวงแลนของเรา เราจะต่อเป็นแบบ individual นะครับ ในในในที่ผมทำอยู่เนี่ยก็คือต่อ ClipX เข้ากับตัวโน้ตบุ๊กเลยเนี่ย เราสามารถพิมพ์คำว่า ClipX นะครับ ClipX slash อ่าเราก็จะเข้าสู่ตัวหน้าจอ Setup ของตัว ClipX ได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการ Setup load cell นะครับ ก็เราจะเข้ามาในแท็บของ Amplifier นะครับ ทีนี้อันนี้เป็นตัวที่ผมตั้งค่าไว้แล้วนะครับ เบื้องต้นตรงนี้ให้เรา key physical unit ที่ที่เราต้องการ อย่างเช่นตัวของเราเป็น ห้าร้อย นิวตัน ผมก็จะพิมพ์คำว่าเป็นตัว N เข้าไปนะครับ ส่วนตัว filter type พวกนี้จะเป็นการตั้งค่าฟิลเตอร์ของของตัวรับสัญญาณนะครับ ซึ่งตัว cut off frequency นี้ถ้าเรายิ่งตั้งค่าเยอะมันก็จะอ่านค่าไวนะครับอ่าทีนี้ ตัวการ Setup สัญญาณจาก load cell กับตัว Amplify นะครับ ทีนี้เขาจะมีการ scaling ให้เราอยู่ประมาณ สี่ แบบนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราจะใช้กันก็คือเป็น two point scaling นะครับ ก็คือการเซตมิลลิโวลต์ที่ มิลลิโวลต์ที่ สอง จุด เราอาจจะถ้าถ้า load cell เราเป็นทั้งด้านดึงด้านกด เราอาจจะตั้งจุดที่ หนึ่ง เป็นลบ ห้าร้อย กับจุดที่ สอง เป็นบวก ห้าร้อย ก็ได้ หรือเราจะเซตเป็นจุด ศูนย์ กับจุด max ที่เราจะใช้ก็ได้นะครับ ส่วน characteristic table อันนี้จะเป็นการเซต สมมุติว่าเราต้องการการเป็น linear ที่ค่อนข้างแม่นยำ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ adjust กี่จุด พวกนี้ครับ ทีนี้ส่วนใหญ่ที่เราจะใช้กันบ่อยๆ ก็คือ two point scaling นะครับ เราสามารถพิมพ์ค่ามิลลิโวลต์ที่ได้จาก Data Sheet หรือเราจะกด measure เพื่อที่จะวัดค่าเป็น real time ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมตั้ง load cell ไว้เฉยๆ ค่ามันควรจะเป็น ศูนย์ ผมก็มากด measure ตรงนี้เป็นจุด ศูนย์ นะครับ แล้วก็สเปคของตัว load cell ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น สอง มิลลิโวลต์ per โวลต์ อ่าครับ ก็ให้เราใส่ตรงจุด ที่เราจะ scaling เป็น ห้าร้อย นิวตัน เป็น สอง มิลลิโวลต์ per โวลต์นะครับ ซึ่งตัวจริงๆแล้ว amplifier ตัวนี้สามารถรับ input ได้หลายชนิดนะครับ จะเป็น อ่า ดี ซี บวกลบ สิบ โวลต์ จะเป็น สี่ยี่สิบ มิลลิแอมป์หรือเป็นพวก temperature sensor potentiometer ที่เป็นค่าความต้านทานปรับค่าได้ก็ได้นะครับ อ่า โอเค พอเราเซตค่า electrical กับ physical เสร็จแล้วเราก็ลองมา อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาลองบีบบีบตัว load cell ดูนะครับ อ่า ค่าก็จะวิ่งขึ้นตามที่เราเซตไว้นะครับ ทีนี้การ calibrate เราก็อาจจะเอา weight มาวาง หรือถ้ามันเป็นใน load cell ที่เป็นตัวใหญ่ๆ เราอาจจะให้บริษัทมาสอบเทียบโดยการเอา load cell มากดอัดกัน เพื่อที่จะเช็คว่าค่าทาง electrical ที่เราเซตเข้าไปเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะครับ ทีนี้ในตัวฟังก์ชันอื่นๆของตัว ClipX เราสามารถเซต Analog Output ก็ได้นะครับ ซึ่ง Analog Output จะมีให้เลือกอยู่ สอง type ก็คือบวกลบ สิบ โวลต์กับ สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ในที่นี้ผมยกตัวอย่างลองเลือกเป็น สิบ โวลต์ เราสามารถมาเซตได้ว่าจะให้ Output มันออก ศูนย์ โวลต์เนี่ยที่แรงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะให้มันออกที่ ห้า โวลต์หรือ สิบ โวลต์เนี่ยที่แรงเท่าไหร่นะครับ ในที่นี้ผมลองเซตเป็น ห้า โวลต์ ถ้าถ้าบีบ ห้าร้อย นิวตันก็คือออกมา ห้า โวลต์นะครับ หรือถ้าเราจะเซตเต็ม max ก็ได้ขึ้นอยู่กับเราคีย์เข้าไปอ่าพอเราคีย์เข้าไปเราก็กด enter อ่าตรงนี้ก็จะขึ้นคำว่า apply successfully นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองดู analog output จากในมิเตอร์นะครับอ่าทีนี้ถ้าเรามีการบีบ load cell เนี่ยครับอ่ายิ่งบีบแรงอ่าประมาณนี้ครับ การ Setup ตัว load cell กับตัว ClipX นะครับ